เรือยอชท์สูงกว่าหอบิ๊กเบนของมหาเศรษฐีชาวรัสเซีย เมื่ออันเดรย์ อิโกเรวิช เมลิเชนโก มหาเศรษฐีชาวรัสเซีย สั่งสร้างเรือส่วนตัว เขาไม่ได้ล้อเล่นเลย แม้ว่าจะมีเรือมูลค่ากว่า 300 ล้านเหรียญดอลลาร์อยู่แล้ว แต่เรือยอชท์ส่วนตัวลำใหม่ยิ่งเจ๋งหนักกว่าเดิม ด้วยความสูง 143 เมตร Sailing Yacht A จึงมีขนาดสูงกว่าหอนาฬิกาบิ๊กเบนถึง 10 เมตร แถมยังมากับเสากระโดงคาร์บอนไฟเบอร์ที่สูงที่สุดในโลกตั้ง 3 เสา เรือลำนี้จะขับเคลื่อนด้วยระบบควบคุมแบบไวต่อการสัมผัส ง่ายๆ เพียงแค่สไลด์นิ้วไปบนจอควบคุม การใช้เครื่องยนต์ช่วยแล่นเรือทำให้มันสามารถแล่นได้ที่ความเร็วสูงสุดถึง 16 นอต หรือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรือยอชท์ลำนี้มีแนวโน้มที่จะต้องใช้ลูกเรือราว 54 ราย โดยตัวเรือมี 8 ชั้น พร้อมลานจอดเฮลิคอปเตอร์ สระว่ายน้ำ และฟีเจอร์แบบล้นทะลัก มีผู้พบเห็นเรือลำนี้แล่นล้อลมทะเล ใน GIBRALTAR และก็โมนาโคแล้ว